โอเคแค่นี้ไม่เป็นไร
ได้แล้วได้แล้ว
โด่งแล้วนะโด่งแล้วนะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วนะ
<laughs>
ดึงไว้โอ้โหแบบดึงทำให้อีกรอบนึงเอากระดูกใส่ใหม่อีกรอบนึง
กี่ชิ้นคะทั้งหมดที่ใส่ไป
หลายชิ้นอยู่ตรงปลายนี่นะเต็มที่แล้วหนังมันยืดไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเอากระดูกหมดนี่เราเอาใหม่เลยทำให้ใหม่ นี่หายเลยไหม ฮะ
คือตรงนี้ก็คือเนื้อ
เนื้อดิตรงนี้ทำ
ต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ได้
ถึงจะแบบเรียบ
เดี๋ยวมันต้องดึงหน่อยตรงนี้ นี่หมอดูดให้แล้วนะตรงนี้แอบดูดไปเยอะแล้วดูดหน้า
อืม อืม
น้องเขาบอกว่าทำไมไม่มีแผลตรงนี้เหมือนไม่ได้ดูดเลย
อยู่ ดูแล้วเนี่ยเจาะตรงนี้ใช่จากนี้ขึ้นไป
ตอนหมอแทงจากนี่ใช่ไหม
อยากให้พี่แผลตรงนี้เหรอคะ
เลย
ไม่เราไม่รู้ไงที่
พูด
นี่ไง
อะไร
เอ้ย
อุ้ยทุกคน
ไม่เป็นไรก็พูดเลย
เซ็นเซอร์หน่อยลูก
สิ่งที่
คือเพื่อนก็จะแบบว่าเออดีเอออะไรเงี้ย
ถือให้หน่อย
ดีไม่จริงๆเดี๋ยวแห้ง
ไม่หนูจะดูตรงนี้เยอะ
นี่
กว่านี้อีกนะ
มากเลยนะ
เดี๋ยว
จะแห้ง
อันนี้เป็น
แห้งกว่านี้เพราะว่าสัก
หนูก็รัดทุกวัน
before นะคะของน้อง
2-3 เดือนเพราะว่า
แต่ที่
เจนนะคะ
นี่ดูดให้ชิดเลย
ตีก็คือว่ามันไม่มีตรงนี้ไงอยากให้ตรงนี้คือแบบคุยยังไงก็ต้อง
นี่
ขึ้นไร
ไม่ใช่นี่ดูดให้หมดแล้วหนังไขมันตรงนี้
อืมอืม อืม อืม
เนื้อนะดูดแค่นี้เป็นเนื้อแล้วนะ
อืม
ตอนดูดที่กลัวคืออะไรไหมกลัวหนังจะไม่เรียบเป็นร่องแล้วเพราะว่าหนังอย่างเงี้ยอย่างนี้ไอ้ดูดไม่ได้โอเคไหม
อ๋อ เออเข้าใจ อืมอืม
น่าเกลียดมากทุกคน
โอเคไหม
แต่เนี้ยดื่มได้
อย่างเงี้ยอย่างนี้นิดนิดแค่นี้ไม่เยอะนะแค่นี้ดูดมากก็เป็นร่องเหมือนกันนะ
อืม อันนี้ดูได้เยอะๆ
อย่างเงี้ยเข้าใจไหมต้องดูอย่างนี้ตรงนี้ที่จับมาหนังเหลือแค่นี้ละคือถ้าสมมติเราดูนี่เกิดอะไรเกิดคลื่นแก้ไม่ได้เลยนะบอกไว้นะน่าเกลียดมากตอนทำหมอก็ระวังเอาหัวมันตัวอยู่ล่างๆมันกลัวตรงนี้เป็นคลื่น
อืม อืม อืมอืม อืม
แต่ทำให้ถึงนี้ละสองข้างเลยมาถึงตรงนี้หมด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆมันหดกว่านี้พอหนัง
ตัดกรามตัดโหนกไป
อืม
หดเดี๋ยวมันเข้าอีก
7 เดือนนะคะ แล้วน้องก็มา
ทีนี้ที่เหลือคือเดี๋ยวพอเลยหนังเข้าไปจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท
เติมปลายจมูกนะคะแล้วก็
ุกเส้นเลยเนื้อต้องมันต้องกระชับไม่ดึงละ
ดูดไขมันเหนียงกรอบหน้านะคะ
สรุปว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ก็คือ ต้องดึงอย่างเดียว
เหลือแต่ดึงหน้าแล้วมันไม่มีดูดไม่ได้แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้นมันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวจะดึงหน้า อืมอืม อืมอืม
มันไม่มีแล้ว ดูดให้มาถึงนี่หมดเลย เดี๋ยวจริงๆแต่ว่ามันเล็กอีกนะอยู่นานๆเนี่ยคนผลแล้ว2-3
อืม
เดือนเนี่ยรัดเข้าไปอีกทีนี้ตอนนี้ ตรงนั้นพลาสเตอร์มันรัดนิดนึงแต่นี่แค่นี้จริงๆไม่เป็นไรมันแค่นี้หายไม่กังวล
ใช่ปัตเตอร์รัดแบบ อืม
แต่เดี๋ยวพอนานๆไปอ่ะมันจะรัดตัวจมูกก็จะคือตรงนี้ใส่กระดูกเพิ่มอีกหลายชิ้นอยู่
อืม
นี่ต้องสำคัญคือกระโดดนี่เห็นไหม พูดเลยนะ
อ่าหน้าตาออก
เวลาเดียวกันกับที่ นี่อาทิตย์หนึ่งเหรอ
14 วันค่ะ
โอ้จมูกโด่งมาก คุ้มมาก
เดี๋ยวรอรับตัวอีกที ทีนี้เดี๋ยว ยาแก้อักเสบแล้วก็ทายาไปเรื่อยเลยนะ
อืม
หมุนกัน
มันมีหลุดเองนะ
หลุดเองใช่ไหม
หลุดเองสองตัดเองหนึ่งเพราะมันติดแมสมันเจ็บ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ที่รอยเจาะตรงนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ไหมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้
ไหนตรงนี้นะ
อืม
อืมไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวเสร็จต้องทาขี้ผึ้งต่อหน่อยจมูกนะทาเบตาดีนแล้วใส่ขี้ผึ้งนิดนึงนะ
อืม
ใส่อะไรเป็นสีเหลือง
เสียว
อืม
ทุกอย่างกลัว เคยเบตาดีนลงคอปะล่ะ
ยังไม่เคย
อย่างแสบ
อืม
แต่ว่าทุกคนต้องเคยนะคนที่ทำ
อืม
มีคนมีแก้มเยอะ
เอาตรงไหนก่อนพูด
ดูหัวดูหัวดูหูด้วย
หัวเหรอ
ไม่กัน สเปรย์ออกสเปรย์ขี้ผึ้ง
เออสเตมีนั่นนะ มีไหมนะ
นี่ไงนี่ไง
มีสิไม่มีมันก็นั่นเลย
นี่มันก็หลุด
อืม
อ๋อโหสวยงาม
ถ้าพุ่งกว่านี้ก็ไปจักรวาลแล้วนะน้องเจน
อืม ใจเย็นนะแม
สวย่งามเหมือนเดิม
เช็ดแผลหูมันไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้เช็ด
เช็ดเช็ดเช็ดบ้างลืมบ้างเช็ดบ้างลืมบ้าง
<laughs> เช็ดบ้างคือไม่เช็ด
เช็ดประมาณ3 ครั้งตั้งแต่14 วันอะ
สงสัย อาจจะพูดอย่างเดียว
ไม่หนูติดงาน
อ่ะ มา
มามามา
งานอะไร
เปิดคอร์สติวค่ะคุณหมอ
โอ้โหเหรอ เราทำอะไรอ่ะ
ติวสอบกวดวิชา
โอ้
แกไปสอนด้วยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
เจนสอนเจน
คิดว่าแก คิด
โอ
สอนปะ
ว่าแกเป็น
้
ยังไม่ได้ทำอะไร คิดว่าแกสอนด้วยเหรอคิดว่าแกเป็นเจ้าของอย่าง
สอนวิชาอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของแต่ว่าแฟนสอน
เดียว
สอนอะไรสอนนะ
คณิต
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อนี่อยู่จังหวัดเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเราไม่แล้วเราสอนเองด้วยป่ะ
ไม่ใช่คนที่นี่เด้ ไม่ค่ะบัญชี
อ๋อแฟนสอน
เอกสารอย่างเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ติวสอบพวก อ่า
อื
มหนึ่งมสี่
ม อ๋อ โอเค
ทหารตำรวจ
เห็นไหมเนาะ เยอะมาก
มีหน้าถึงพูดเก่ง ใช่ไหม
ไข่
อืม
ไปขูดจมูก
มีหน้าโอ้โห
แค่ไม่ไปขูดจมูกเลย
แม่แฟนเขาเป็นครูค่ะพี่หมอ
อ๋อ
ก็เลยเปิด
โอเค
โรงเรียนเกิดหมวดวิชา
เปิดกวดวิชาจนรวยเอา
อ่าดีดีเยี่ยม
มันดีตรงนี้แหละ
อืม
อืม
ดีตรงที่เราไปกินสมบัติเขาเนี่ย
ไม่
เลิศ
เป็นไรหรอก
อ๋อ
แฟนก็จบวิศวะไปน้องเจน
อืมจุฬา
อ๋อ
อืม
จบวิศวะอะไรอ่ะ สาขาอะไร
โยธาเออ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 
อ๋อโยธาแล้วไปสอนพิเศษไม่ทำก่อสร้างพวกนี้เนาะ
ทำกับอนุทินแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
แกเซ็นเซอร์ชื่อ
ไม่อะ
อยู่ศรีสะเกษ
แกหันหน้าหนี
สุดแล้วนะจมูกไม่ได้แล้วนะนะ
พอแล้ว
อืม
พอแล้วนะเออใส่ไปสุดๆแล้ววันนี้
ค่ะพอ มีน้ำตาล
อืม
น้ำตา
ถึงตรงไหนแล้ว
ไม่กินไม่ต้องตัดกันแน่เนี่ยมันเป็นอันตราย
ตัดเถอะ
ตอนเจ็บไม่เจ็บ
อ๋อ
อันนี้คือเจ็บหรืออะไรที่ร้องเสียว
เจ็บ พี่กี้ขอกระจกหน่อย
หน้าตาดีดู
ขอกระจกหน่อยขอทิชชู่ด้วย
เอาเราเว
โอ้ยขอทิชชู่ขอทิชชู่
ลากับแฟนนี่ร้องยังไงอ่ะ
โอ้ย
ทำไมเบาจังอ่ะ
แม่ขอทิชชู่
เป็นลูกพี่เอาทิชชู่ให้น้อง น้องขอทิชชู่แล้วทิชชู่แม่
เอาทิชชู่ใช้แล้วได้ปะ
เออช่วยแล้วให้ดื้อ
จมูกนางคือแบบ
อ๋อแป๊บนึง
the best มากเลยนะ
โอ้ย
คือทำไม่ได้แล้วนะทุกคน
ฉันรู้สึกผิดเลยแกเลยเจ็บขนาดนั้นอ่ะ
ไม่มันเจ็บอยู่แล้วตรงหัว
อืม
โอ้ข้างนี้อีก
นี่ฝั่งนี้เส้นหนึ่งเห็นไหมขาวๆใสๆเออนั่นแหละ
มันอยู่ข้างในตรงนี้ป่ะ
เอาตัดใหม่ก่อนอย่าเพิ่งดู
แต่ต้องดูไง
แล้วมันไม่รู้สึกเจ็บหรอ
ก็จะเป็นการ
ไม่เจ็บ
ตัดใหม่นะคะ คิดถึงคุณพยาบาลจังเลยสวัสดีค่ะน้องฟ้า น้องน้ำฟ้า
อืม อ๋อ
แกฉันตกใจกี่เสียงดังดิ
โอ้
แล้วฉันตกใจฉันดึงทำไงอ่ะ
อันนี้คือเจ็บหรืออะไร
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ
คือต้องบอกเลยว่าจมูกน้องเจนนี่ทำมาหลายรอบมากประมาณ
หก
6 รอบอันนี้คือรอบที่7ปะ
แก
หกรอบที่หก
รอบที่ 6 คือมีคนชนะมากกี้นะ
สุดปังมากเลยนะจมูก
นี่ค่ะ
พยายามจะเบาแก
ก็สำหรับ
อืม
ไม่ลองเลย
เคสแก้นะคะ14 วันมาตัดใหม่นะคะทุกคน แล้วก็มาเช็คความเรียบร้อย ตัดให้นางให้หมดไปเลยนะเพราะว่า
อืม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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อ้า โอ้
<laughs> เฮ้ยมันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ยมันเจ็บมันแห้งมันแห้งแม่มันแห้ง เลือดเจ็บไหมล่ะ
โอ้ยสุดแล้ว
ตัดให้นางหมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนางบ่น
เจ็บไหมล่ะ เดี๋ยวหนูเช็ดเองหนูเช็ดเอง
เห็นไหมเก่งเกินหมออีกแล้วหนึ่ง
โอ้ โอ้รอบนี้หนักหนัก
มันพันเกี่ยวที่เดียวร้อนอ่ะแก
เออเออ
ไอ้เดี๋ยวเลือดโดนกระจกสกปรก
เขากลัวกันหมดทั้งไลฟ์แล้วเลยแก ฉันดูมือหนักเลยแก ท้องร้องอีกอ่ะ หิวเหรอ
เออ
โอ้ยฉันดู
นอกจากที่จะแก้จมูกนะคะน้องเจนก็ทำดูดไขมันเหนียงด้วยตอนนี้เหนียงไม่มีเลย <laughs> แล้วตัดไหมเองด้วยงงมาก
น้องเก่งแล้วเดี๋ยวจะเช็ดเอง
สรุปเชื้อโรคเข้าแผลค่ะ
อ่ะเช็ค งาน
ให้ดูจมูกก่อนทำจมูกคือใหญ่มากแล้วก็เป็นปลายแบบอ้วนๆ
พี่ชุบเบตาดีนชุ่มๆให้หนูหน่อยดิ
นี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงแก เอายาฉันจะทายาให้แก
นี่ตอนนี้คือจมูกคือ
เอาอีกเหรอเอาเบตาดีนอีกเหรอ
แหลมสวยขึ้นนะ
เออ
ชุ่มๆมันจะไหลลงคอหรือเปล่า
คะ
ไม่
ตัดกรามก็
ไม่ต้องชุ่มมากแต่ชุ่มอยู่
เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะเห็นไหมตรงตั้งแต่ตรงกรามมาเลยนะคะแล้วก็มี
เจ็บนะ เจ็บนะแม่ ตอนนี้คือเจ็บหมด
ดูดไขมันเหนียงเท่าไหร่คะพี่กี้
30,000
34,900ค่ะน้องน้ำฟ้า
น้ำฟ้าเหรอคะ
ใช่
น้ำฟ้าสวัสดีค่ะ
น้องน้ำฟ้าบอกคิดถึงคุณพยาบาลจังเลย
มาเลยรอเมาส์
มาอีกไหมมาทำอีกไหม
รอเมาส์อยู่นะ
จมูกน้องน้ำฟ้าสวยมากล่าสุดนางแต่งหน้าเหมือนเกาหลีเลย
เออแล้วปุกปุกอ่ะ
ดูก่อน
เธอทาเองปะเธอทาเองนะอะทาเองอยากทาเอง
ถ่ายเองถ่ายเองถ่ายเอง
มันต้องยอมอะ
ถ่ายเอง
แต่คือแบบว่า ตัวจริงกับในเฟซ
อย่ามาพูดนะเดี๋ยวตีนะ
ของเจนนี่
ตีนะ
บูลลี่น้องเหรอ
บูลลี่เหรอตรงนี้ตรงข้างในนี้ตัดได้ใช่ไหม
ไหน
ตรงนี้
มันไม่มีไหมแกจะตัดอะไรอ่ะ จะเอาตรงนั้นอ่ะหนูดิ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ตัดให้นางให้หมดนะเดี๋ยวนาง
ใช่แต่ว่ามัน
มันเหมือน
ลำไยนะบอกให้
รอบไอ้ตอนนั้นรอบที่แล้วก็ไม่อยากจะมา
ไม่ใช่ข้างในนั้นไม่ใช่
ตรงไหน
เดี๋ยวจะเอาด้ามชี้
เดี๋ยวไป นี่เหรอแถวนี้เหรอ
จมูกพุ่งมาก
เออแถวนั้นมีปะ
เดี๋ยวนะแก ไม่มี
ไม่ใช่เดี๋ยวหยุดก่อน
ไม่มี
เออหยุดก่อน เออเอาไฟมาใส่
อืม
หมดยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวหูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอฉันรอแกเนี่ยฉันรอแกทายาให้ตัวเองเนี่ย
เอามา
ตัดใหม่ที่หลีด้วย
เอายานี้เหรอ
เออทาเลย
ตัดใหม่ที่หลีด้วย
ตรงนี้เหรอ
อืม
เพราะว่านางแปลงเพศไปได้7 นิ้ว เดี๋ยวจะรีวิวหลีน้องให้ดูนะคะ
ใช้จุกๆแกมันไม่ได้โดนแผลเลยนะแกทาเดี๋ยวแกจะทา
ดู
เบาๆเบาๆ ทาหน้ามาแกสบายมา
ทาเยอะขนาดนี้เหรอ
อืม
เอาทาบางๆเถอะ
แต่ทาเองไม่ต้องทาเยอะนะ
งั้นฉันทาไปให้ก่อน ตรงนี้ก็ทานะแกถ้าอยู่บ้านอ่ะ
รู้แล้ว
วันนี้หมอให้ยาไปอีกปะนิง
อืมถ้าให้แก้เขียนอะไรแบบว่า กลัวสะบัดหน้า
ไม่ทาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หรือว่าแกไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้
อ้าวทำไมต้องทาเยอะขนาดนี้
มาหูดีกว่าตัดหูดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เจนนี่บอกความรู้สึกที่ทำกับโรงพยาบาลมิราด้านิดนึงแบบว่าที่นี่คุณหมอใจดี
โอ๊ย
แกเห็นใช่ไหมว่าฉัน
ไหม
ดีมากดีมาก
แล้วแกเห็นใช่ไหมว่าฉันทำอะไรอยู่
ดีมาก
คือเราอยากได้แบบไหนคุณหมอก็แบบจัดให้เนาะ
ใช่ ใช่
แล้วบอกเลยว่าคุณที่นี่มีความรับผิดชอบนะ
ไม่นาน
ใช่
ถ้าแบบไม่ชอบก็คุณหมอก็
ก็แก้
แก้ให้
จนกว่าจะชอบ
แล้วก็ทำศัลยกรรมที่
เดี๋ยว
เออ
นี่นะ
เนื้อ
เออโอ้ย
มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เนี่ยเขาแบบกลัวหนูกันทั้งไลฟ์แล้วไอเจนนี่มันร้องเสียงดัง
เอาไม่ ไม่มันเจ็บจริงมันเจ็บจริงว่ามันตึง เออ อะไรวะ
แหม ที่ร้องอย่างอื่นร้องเบาชนะที่อย่างเงี้ย
เขาได้ยิน
คนจะได้ยิน
ร้องหนัก
สามบ้านแปดบ้าน ฉันเก่งไปหมดแล้วฉันจะตัดใหม่เลยแก
ทำไมมันเจ็บตายไม่มันแท้
จริงเหรอทำไมครั้งที่แล้วแกก็ไม่ร้องขนาดนี้นะเนี่ย
ก็
ไม่มันเจ็บจริงเจ็บจริงพี่มันเจ็บไม่สิ้นสุด
อันนี้เจ็บยังเจ็บไหม
ตัดไหมกระดูกหลังหูนะคะเพราะว่าคุณหมอเอาชิ้นใหญ่มาเลยก็จะแผลก็จะกว้างหน่อยแต่ก็เอา
ไม่
กระดูกออกมาได้เยอะนะคะ
เขาทาขี้ผึ้งให้มันเป็นอะไร
ทำจมูกที่นี่นะ
อันไหนที่จมูกเหรอ
อืม
กระดูกหลังหูอ่ะคุณหมอมีวิธีที่ทำให้กระดูกไม่ตายนะทุกคนบางที
ชุ่มชื้น
เราไปทำบางที่อ่ะทำแล้วกระดูกตายแล้วปลายมันก็บางปลายมันก็ไม่พุ่งนะแต่ที่นี่มีเทคนิคที่ทำให้ กระดูกหลังหูที่เอามานะคะเนื้อไม่ตายนะทุกคนมันก็จะทำให้จมูกพุ่งนะคะสำหรับใครที่อยากทำศัลยกรรมช่วงนี้นะคะก็ยังมีคิวอยู่นะทุกคนเพราะว่า
แกเช็ดเช็ดเช็ดมันจะได้ยินไหม
ช่วงนี้ก็อย่างรู้ๆนะคะโควิด <laughs> ทุกอย่างก็ชะลอไปหมดนะถ้าใครอยากทำศัลยกรรมนะ
อันนี้จะเจ็บนะแกเจ็บนิดนึงนะ
ปมใช่ไหม
ใช่
ถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงก็อาจจะต้องมีการตรวจโควิดบ้างนะคะ
มันจมไง
ตรวจโควิดด้วย
นี่นะ
อืม
เป็นไรเบ่งขี้เหรอ
มันปมมันจมมันน้องก็เลยเจ็บ
แต่จมูกหมดแล้วใช่ไหมหนิง ถ้าไม่หมดเดี๋ยวนางวีนนะ
ไม่ตัดเองไง ตัดเก่ง อันนี้มันไม่เป็นไหมละลาย
ของเจนนี่อ่ะมันรอบแรกที่ทำมันก็จะมีไหมโผล่ออกมาด้วยเพราะว่าคุณหมอเย็บกระดูกเอาไว้กับไอตัว ไอ้นี่นะคะเขาเรียกว่าอะไร
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไอตัวกระดูกนะคะแล้วเนื้อน้องเจนนี่ค่อนข้างบางมากมันก็จะมีโผล่ออกมานะคะแต่ก็หายไม่มีปัญหาไม่มีอักเสบอะไร
มันเป็นไหมละลายไงใช่
เพราะว่าที่นี่นะคะ
แกเจาะหูใช่ไหม สีดำ
ใช้แบบว่าปลายเนี่ยเป็นไร้ซิลิโคนเลยนะ
เป็นสีดำเลยแก แก
อืม
อะไรติดหูแก ไม่ได้ใส่ต่างหูเลยใช่ไหม
อืม
ของน้องเจนนี่ก็จะมีค่า ตัดกระดูกด้วยอยู่ที่ประมาณบวกเพิ่มอีก 35,000 นะคะ นี่ ก็จะเป็น
เออแต่หูไม่บวมอ่ะรอบนี้เพราะเขาเย็บผ้าไว้ใช่ไหม
ถ้าไม่แล้วก็เย็บบอกแกไม่เย็บหรอ
ใช่
ไม่ได้เย็บ
ต้องถามจริง
อันนี้ก็จะเป็นรอยดูดเหนียงนะคะ
นิดเดียวเหมือนรอยสิวอ่ะ
นิดเดียว
เออสิวก็ใหญ่กว่าอีก
เออสิวกูใหญ่กว่าอีก แต่คือที่บ้านไม่ต้อง
ตลกมากอีดอกอันนี้คือเก่งกว่าหมอนะบอกว่าคุณหมอไม่ได้ดูดข้างนี้ให้ <laughs> บ้า
ก็คือเขาอยากได้แผลตรงนี้
เวลาคุณหมอทำไง
แต่ฉันแกะให้แกแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวบอกพี่เขา
แบบว่า เอาเข็มแทงเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ไปถึงตรงนี้เลยใช่ปะ
คือหมออ่ะ หมอแทงแค่ตรงนี้เว้ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อืม
แล้วก็ตรงนี้ ทีเนี้ยกูอะไอเราอ่ะก็คิดว่าจะต้องแบบแทงตรงนี้ไปข้างนี้แทงนี้ไปข้างนี้จริงๆอ่ะเข็มมันยาวอ่ะเขาสอดไป
อืมได้เออมัน
ใช
นี่
ยาวประมาณ20หรือ25
่ บอกพี่กี้ทำไมคุณหมอไม่ทำให้
แล้วแต่อัน จะตีให้นะ
<laughs> ดูดให้ข้างเดียวงงมาก
เสร็จแล้วลูก
โอ้ยแค่นี้เหรอ
อ่ะเช็ค
ดีดี
อ่ะนะนางสวยขึ้นเลยนะรอบเนี้ย
ใช่เหลือดึงหน้านะคะเดี๋ยวหนูมันจะดึงมาดึงหน้ากับหมอนี้
อุ้ยแกแต่ในกล้องอ่ะคือแบบหน้าแกเห็นกรอบชัดมากเลยอ่ะ
ฟังปุดูคางสิ
เนี่ยดูดิ
เออ
เห็นปะหน้าเด็กเลยอ่ะ
ดีขึ้น
เด็กแบบเด็กปยอ
ดีมาทำเลยค่ะแต่ก็อย่างที่ว่าเก็บตังค์ก่อน
<laughs>
ใครที่อยากทำไม่มีปัญหาให้มีตังค์อย่างเดียวพอ
ชอบยังเนี่ยชอบยังเนี่ยจมูกรอบนี้
ชอบแล้วจมูกชอบแล้วพอแล้วจมูกประมาณ ทำที่นี่ประมาณแสนงานแก้ก็แสนแสนหน่อยๆ
125,000
งานแก้แต่พอแก้
เพราะว่าของน้องเจนต้องปรับฐานกระดูกด้วยเพราะว่ากระดูก
ทำหมดตอนแรกมันใหญ่ใช่ไหมคะตรงนี้มันใหญ่
เนี่ยกระดูกใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
เอารูปนี้เลย
อันนี้เบลอร์แล้วอันนี้เมาแล้วค่ะอันนี้เมาจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็คือมันปรับได้เล็กบอกหมอว่าเอาเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้
อ่าฮะ
แล้วทำไปก็มันต้องเข้าใจเนาะทำมันก็ต้องมีเราไม่ชอบทรงนั่นนี่นู่นนี่พอไม่ชอบก็บอกคุณหมอว่าเราไม่ชอบ
อ่าฮะ
ขอปลายขึ้นอีกหน่อยเชิดขึ้นอ่ะคุณหมอก็จัดให้ก็ตามนี้เลยไม่เจ็บนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขอเคกับโดมิกุ้งให้
อุ้ย ต้องบอกว่าที่นี่ทำแบบว่าใช้ยานอนหลับเนาะ
ใช
ก็คือไม่น่ากลัวนะจะบอกให้บางที่อ่ะน้องเจน
่ ใช่ ยาชาสดคือมันมีเคส
นี่ก็ผ่านการทำศัลยกรรมมาเยอะแล้ว
ใช่ มันมีเคส
บางที่ใช้แบบยาชาอย่างเดียวเนาะ
ยาชาสดๆซึ่งถ้าคนไหนที่เคยเสริมแบบธรรมดาราคา2-3 หมื่นเนี้ยมันเป็นยาชาสดๆอะค่ะฉีดบล็อกนี่แทงเข็มตั้งแต่นี่สุดนี่เจ็บเหมือนจะขาดใจแต่ตอนนี้พี่ตอนที่ฉีดยาชาพี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่ไม่รู้เรื่องตอนที่หมอกรีดทำอะไรพี่ไม่รู้เรื่องพี่เหมือนแบบเบอร์เบอร์จะหลับจะหลับจะหลับ คือดีค่ะมันไม่เจ็บอย่างนั้นเลยก็คือออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือ เหมือนเราปวดหัวนิดๆเพราะว่ามันก็ต้องมีแหละอาการนิดหน่อยแต่ไม่ได้เจ็บตอนฉีดยาชาไม่ทรมาน
ค่ะ แล้วให้เรากลับไปทำยาชาอีกเอาปะ
บอกเลย ไม่ค่ะบอกเพราะว่าตอนนี้ยังโพสในเฟซส่วนตัวใช่มันเจ็บเพราะว่าพี่อาจารย์ที่สอนอยู่โรงเรียนเจนอ่ะเขาไปทำยาชาสดไง
มันน่ากลัวเนาะ เออ
ความดันต่ำเลยตกใจไงความดันต่ำที่ทักมาหาพี่เฟิร์นอ่ะเฟิร์นพี่อ่ะ
อืม นี่จะบอกว่า การฉีด ยาชาเยอะอะมันจะทำให้
อืม
การเต้นของหัวใจอะ
ใช่พอเราเจ็บแล้วเราก็กลัว
เขาเรียกสารอะดรีนาลีน
ใช่มันเจ็บมันก็หลั่งออกมาแล้วทำให้ตอนนั้นพี่เขาก็ผ่าตัด
หัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะเลย
ใช่ไม่เป็นจังหวะคือหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำ ถ้าฉีดเยอะเกินไปอ่ะตายได้เลยนะเอาจริง
ใช่ อันนี้ก็คือแบบชัวร์เอาง่ายๆก็คือพื้นฐานแรกๆถ้าใครมีปัญหาเรื่องจมูกก็มาได้เลย
ๆอืม
ค่อยมาปรับโครงหน้าเหมือนหนูก็ได้อย่างเงี้ยสวยสวย
อืม ของเราก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนแรกก็ทำโหนกก่อนนะคะ แล้วก็เอ้ยโหนกแก้มแล้วก็กรามแล้วก็วีไลน์นะคะ แล้วก็รอบหลังน้องก็มา เอ้ย
จมูก
รอบนั้นก็ทำจมูกไปพร้อมกันนี่หว่าเอาใหม่
ใช่ใช่
มีโหนกแก้มนะคะ มีกรามมีวีไลน์แล้วก็จมูกนะคะ แล้วจมูกปลายยังไม่ค่อยชอบนิดนึงก็มาให้คุณหมอเติมให้
ไม่พุ่งอ่า
ฟรีพร้อมกับดูดไขมันเหนียงตรงนี้นะคะเห็นไหมอุ้ยเจนนี่
อืมใช่ จริงๆคุณหมอคุยง่ายนะคะลองมาคุยดูใช่คุยง่ายก็คือแบบเดี๋ยวคือเราทำเรื่อยๆเนี่ยคือคุณหมอเป็นกันเองมากแล้วก็เดี๋ยว
กรอบหน้าชัดมาก อืม
คือคุยได้เดี๋ยวบางทีทำจมูกแล้วเผื่อทำหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคือมันคุยได้รายละเอียดลึกๆลงไปเรามาคุยตกลงกันเองว่าจะยังไงคุณหมอ
อืม ได้พี่กี้ช่วยคุยให้ด้วยใช่ไหม
จะได้พี่กี้คือดีมากบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ผ่านเอเจนซี่นะ
<laughs>
มันยากตรงที่ว่าราคาอะไรอย่างเงี้ยเออ
การคุยด้วย
ใช่
อันนี้คือแบบเฮ้ยมาทำนะเดี๋ยวจัดการให้
เออเอาง่ายๆคือหนูทำอ่ะจริงๆจมูกมัน120,000เนาะแต่หนูทำเยอะเพราะประมาณเท่าไหร่วะ
เฮ้ย
จมูกมันประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้อ่ะหนูจ่ายไป300,000กว่ามันทำหลายอย่างรอบเดียว
เออก็คือต้องบอกว่าถ้าทำหลายอย่างมันก็ลดได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หมายถึงว่าทำหลายอย่างอะขอลดได้คือดีตรงที่ว่าไม่ใช่มาทำอย่างเดียวจมูก100,000แล้วมาต่อลด50,000นี่มันก็น่าเกลียด
เออ เออ
แต่หมายถึงว่าตอนนั้นเจนทำเกือบ 350,000เจนขอหมออ่ะขอหมอขอพี่เขาอ่ะเขาลดให้
อืม อืม
ก็คือเขาก็เข้าใจเราเนาะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ว่าก็คือถ้าใครจะมาก็ลองติดต่อเลยเอาง่ายๆผ่านเอเจนต์ดีที่สุดเพราะว่าถ้าไม่ผ่านเอเจนต์ก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าอันนี้ก็คือแบบ
อันนี้ดีนะถามได้หมดเนาะ
ใช่ดีดีดีพี่กี้ดูแลดีเลยตั้งแต่ทำหน้า
อันนี้เป็นคนที่หน่อยหน่อยเยอะไหมเนาะ
น้อยเก่งหนูน้อยเก่งเพราะว่าหนึ่งเราจ่ายแพงเราก็ต้องแบบแป๊บๆก็เดี๋ยวคอหาพี่กี้พี่กี้แม่งแต่งหน้าอยู่ก็ต้องรับหนูว่าเออเนี่ยพี่กี้เดี๋ยวช้ำเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวตรงนี้ทั้งๆที่มันเป็นอาการที่มันต้องมีอยู่แล้วเพราะเราแก้บ่อย6 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะทำจมูก6
เออ เออ
ครั้งข้างในมันเละอยู่แล้ว
คือนางเป็นคนน้อยมากเพื่อนทักนิดนึงก็พี่กี้หน้าเป็นแบบเนี้ย
ใช่เพื่อนทัก เพื่อนผู้ชายก็จะทักแรงหน่อยเพราะว่าก็จะบอกว่า
เพราะว่ามันบวมแล้วตอนแรกๆอ่ะมันยังไม่หาย
มึง เออมันบวมเพื่อนก็ยังไม่เข้าใจเราก็แบบนั่นแหละ
อืม เพราะว่าเราก็ผ่านแอปพลิเคชันมาเยอะ
เออไม่เราก็แบบถ่ายรูปเนาะแล้วก็จะแหมแม่โทรศัพท์เครื่องละ4-5 หมื่นก็ต้องสวยแม่
อ่ะเดี๋ยวขอดูรูปหนึ่ง
ไหนก็ดูเลย
ขอดูรูปในเฟซนิดนึง
ไม่อันนี้ก็คือรูปที่แบบแต่งหน้าแม่ ก็บอกด้วยแต่งหน้านะ
สวยละมุนมากค่ะขอบคุณนะคะ
รูปแต่งหน้านะแม่ อันนี้จมูกไหนวะอันนี้จมูกเก่า
โอ๊ยทำไมปังมากอะ
แต่แต่งหน้าใช้แอป
แต่งหน้าอย่างเดียว
แต่งหน้าใช้แอป
พี่อย่าแกล้งน้อง
แต่งหน้าใช้แอปพี่แกงน้อง
เออน้องเขินว่ะตอนนี้
เดี๋ยวเจนนี่ก็จะมาทำหน้าอก
จะทำหน้าอกค่ะพี่150,000
คือ เป็นผู้หญิงแต่
แรงเนอะ
เหมือนหนิงอย่างเงี้ยก็เป็นผู้หญิงใช่ปะ แต่เหมือนฝาหนมครกอะทุกคน
แรงมาก
ไม่ได้
บูลลี่เหรอคะ
บูลลี่พี่กี้บูลลี่แล้วหนึ่ง
เออพี่กี้บูลลี่ว่ะ
โอเค
อุตส่าห์แปลงเพศมาไม่ให้รู้นะเนี่ย
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วนะ
อาแต่ของนางได้7 นิ้วนะทำลำไส้ ปังมาก
ไม่เดี๋ยวคนคือเชื่อจริงแล้วนะ
อันนี้เช็ดได้ตอนไหนอ่ะ เช็ดออกได้เลย
ก็ถามแกก็ถามว่าแกจะไปไหนล่ะ
ไปจะไปทำหน้าต่อไปฉีด
อ๋อเช็ดได้เช็ดได้
สเต็มเซลล์
ฉีดเก่ง
ฉีดสเต็มเซลล์
เธอเขาฉีดแล้วห้ามไปโดนแดดนะเธอก็โดนแดดเหมือนเดิม
ไม่โดนอยู่ในห้องแอร์นะ
เออ ไม่ใช่จะบอกว่าเห็นนางแบบไปเที่ยวทะเลบ่อยมาก
แม่อย่าพูดเรื่องทะเลเถอะ
งงอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเรื่องเก่ามันจะลืมขึ้นมา ตอนนี้ก็ตรวจเป็นคนสุดท้ายนะเพราะว่าเจนนี่
คนสุดท้ายเพราะว่าเสียงดัง
ก็มา <laughs> คนสุดท้ายทุกรอบ
เออใช่ใช่ใช่เสียงดังเสียงดัง
อืม อันนี้ผัวนางนะคะ
ผัวที่แสนดี
ผัวนางก็เหมื อนผัวเรา
ผัวเพื่อน
ผัวเพื่อนก็เหมือนผัวเราอ่ะให้ดูขอดูทรงจมูกด้านข้างอีกทีหนึ่งอ่ะข้างนี้ข้างนี้ อ่า
อันนี้ยังบวมอยู่นะ
นี่นะคะ จะเป็นจมูกนะคะ14 วันเท่านั้นนะอันนี้ก็ใช้กระดูกข้างนี้
หมดแล้วค่ะกระดูกไม่มีแล้ว
คิดว่าจะทำอีกไหมคะ
ไม่ทำแล้วค่ะจบ มาที่นี่จบค่ะเจ็บแต่จบนะคะ
อ่า
บอกเลยดีดีดีเลยแหละเพราะว่าเอเจนซี่ก็ดีดูแลดีเขาไม่ทิ้งเราไม่ว่าคุณจะทำเคสเล็กเคสใหญ่
ก็คือบอกเลยว่า
เงิน ดูแลดี
4-5 เดือนบอกว่าน้องเจนนี่นัดมานี่ก็ยังมาอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่6 เดือนเนาะที่หนูไปพักฟื้นให้หน้าแบบเข้าที่เต็มเต็มที่ครึ่งปีเนาะหนูทำตุลาปีที่แล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาเก็บรายละเอียดทุกๆงานต้องเก็บรายละเอียดค่ะแต่ว่าหมอก็เก็บให้ ถ้าทำไปไม่พอใจก็คือดูว่ามัน
อืม อ่ะแต่รอบเนี้ยคือกรอบหน้าชัดจริงกลับไปรับนิดนึงนะเจนนี่
ใช่ชัดแล้ว ใช่กลับร้านแล้วก็เหลือเดี๋ยวมาทำนมกับ ยกหน้า
<laughs> หุยแต่ลองดูก่อนถ้าเกิดมันหายอาจจะไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้
ไม่ไม่แม่ทำ
แกมันไอ้นี่จริงๆนะหน้ามันดีขึ้นจริงๆแบบว่า
<laughs> ใช่แต่ก่อนมันไม่ใช่เนอะแต่ก่อนเดี๋ยวให้ดูวันไหนวะ
แต่ก่อนมันไม่เห็นกรอบหน้าด้วยความที่เราแบบ
ใช่ มันอ้วนไงตัวใหญ่อะไรเงี้ย
อ้วนด้วย
หารูปให้เดี๋ยวดูให้ว่ามีรูป
อ่ะ นางสูงเท่ากี้นะประมาณ172ไหมหรือว่า
ใช่
เออนางสูงประมาณเท่ากี้เลย
ร้อย 168 170โดยประมาณ
เออแต่สูงพอกันเลยอ่ะดูดิ
หารูปให้ก่อนมันอยู่
เห็นไหมกรามก็ชัด แต่ว่าเห็นกรอบหน้าชัดขึ้น
อ่ะแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะตกตรงนี้ขนาดใช้กล้องบีบนะแก้มมันจะตรงนี้มันจะไม่ชัดไง
อืม อืม
เออเดี๋ยวหาให้อีก
เหมือนคุณหมอบอกว่าถ้าไปดูดมากมันก็จะเป็นคลื่นนะ
อ่ะนี่นี่นี่ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ดูดไขมันนะอันนี้ตัดไปประมาณ5 เดือน
อืม
มันจะมีแก้มช่วงเนี้ยแต่ตอนนี้คือกรอบหน้าชัดแล้ว
กรอบหน้าชัดขึ้น
แล้วมัน ยังบวมอยู่ไงมันเลยมองยังไม่ได้แบบว่า
ก็ดูจากหน้าเนี้ยจะบอกว่า หน้านี้ก็ยังแบบว่าเป็น มันสั้นลงเจนนี่ถือให้พี่หน่อยสิ เออ เร็วมาคราวหน้าจะได้ลดให้อีก
present ให้อันนี้หนูอยู่ศรีสะเกษนะทุกคนที่เห็นหนูศัลยกรรมก็คือเริ่มทักมาแล้วหมอไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นจมูกแล้วเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าบอกก่อนว่าถ้าทำถูกก็ได้ของถูกแล้วก็คือมันใช้ซิลิโคนอ่ะพวกนั้นแต่หมอไม่ได้ใช้ซิลิโคนนะคะ
อืม ที่ปลายคือไม่มีซิลิโคนเลย
ไม่มีซิลิโคนจะมีแค่ครึ่งเดียว
จะบอกว่าของน้องเจนนี่อ่ะ
ใช่
ไป เดือนหนึ่งก็ไปแรดแล้วอ่ะอีดอก
ใช่ เดือนนึงก็คือแบบ
คือถ้าเป็น ถ้าปลายไม่ไร้ซิลิโคนอ่ะคืออักเสบไปละอีดอก
มันใช่มันอักเสบใช่
ทั้งแกะทั้งอะไรโอ้โห
ใช่หยาบสิวเสือนี่กดยับเลยนะพี่มันมีสิวเซียนใช่ไหมเวลามันบวมมันก็จะแบบไอ้เนี่ยเอออันนี้ก็คือ
เออ แต่จริงๆไม่ควรทำนะ
ไม่ควรทำใช่
ถึงปลายจะมีซิลิโคนแค่ตรงเนี้ย
คือเราก็ไม่ได้แบบตะเบงตะบันมันขนาดนั้นน่ะ
แต่ ปลายเนี้ยเป็นกระดูกหมดเลยแต่ก็ควรไม่ควรไปทำอะไรแบบนั้นเนาะ
ให้มันอยู่เฉย
แต่ที่ชัดๆเลยคือคางเนี้ยเล็กลงสั้น เล็กลงแล้วก็เป็นวีขึ้นเพราะว่าตอนแรกคางนางใหญ่มาก
ๆใช่ ใช่ สันจมูก สันจมูกที่ชัดมันจะเล็กลงอีกนะคะเพราะตอนนั้นมันบวมที่คุณหมอแก้ให้มันบวมมันยังจะบวมอยู่
เออ ใช่มันบวม
ขอแค่แบบเออรักษามันจะเล็กลงอีก
อืม
ไปโอเคทุกอย่างโอเคแล้วจมูกไม่ทำแล้ว
หน้าละมุนขึ้นจริงๆไม่ตอแหล โอเค
อันนี้เหมือนกระเทยเท่า ทีนี้ไปกับเพื่อน
แต่ตอนนี้แต่งหน้าก็สวยแล้วนะ
ก็สวยแต่หน้าก็คือผมลงบางแก้มตรงที่นี่นิดนึง
สวยอยู่
สวยอยู่ ได้อยู่
<laughs> สวยอยู่ไม่ได้แปลว่า <laughs> ล้อเล่นหนังน่ารักโอเคขอบคุณนะคะน้องเจนนี่
โอเค ป่ะ bye bye นะคะ bye bye
สวัสดีค่ะ